เอาละครับท่านผู้ชม โอ้ยยังคงได้เอาได้เอาได้ได้แล้วเอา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 แล้วโอ้โห ติดภาพการแข่งขันนะครับติดภาพการแข่งขันครับผู้นำเป็นเรือฤทธิ์เลยครับโอ้เบียดไปหนึ่งยังไปต่อได้ครับเรือของเจ้าวัดตามมาเป็นอันดับที่สองอันดับที่สามเป็นเรือของคุณวรวุฒิ เอาเลยไหม1 2 3ไม่มีใครยอมใครครับ เอาละครับกระดูกชิ้นโตอย่างทีมฤทธิ์เดชครับวันนี้ จะยอมหรือไม่ครับทีมช่างวัดครับโอ้โห โอ้ฉีกหนีไม่ได้ครับนี่ฮะทางตรงไม่ธรรมดาเลยครับทางตรงไม่ธรรมดาครับ เหลืออีก6 รอบการแข่งขันครับผ่านไปแล้ว1 รอบ ตอนนี้ผู้นำครับยังคงเป็นเรือของฤทธิ์เดชเมืองดูนะครับตามมาด้วยช่างเพชรตน เอาละครับอันดับที่3เป็นเรือของคุณวรวุฒิครับ สงครามยังไม่จบครับอย่าเป็นนักตบทหารเดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆเอาแล้วเอาแล้วครับโอ้ย เรือฤทธิ์เดชหนึ่งครับไม่ธรรมดาจริงๆแต่ว่าช่วงโค้งเนี่ยเรือของช่างวุฒิตูนก็เข้ามาใกล้แล้วเหมือนกันเอาละครับเอาละครับ โอ้โห แต่ว่าพอเข้าทางตรงนะครับก็หนีได้ตลอดเหมือนกันนะสำหรับเรือฤทธิ์เดช ไปกันคนละลายเลยครับ เรือฤทธิ์เดชเนี่ยอาศัยการวิ่งเบียดลายในแต่ช่างวุฒิครับวิ่งลายนอกแล้วก็ตัดเข้าในครับเอาละครับรอบชิงชนะเลิศครับโอ้โห เหมือนกันครับนะครับเหมือนกันรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ใจไปให้ตรงใจครับเหลืออีก4 รอบการแข่งขันครับ4 รอบการแข่งขันเอาละครับตอนนี้ตำแหน่ง1 2 3นะครับค่อนข้างชัดเจน แต่ต้องมาดู ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่นะครับเอาละครับ โอ้โห เรือของคุณวรวุฒิครับ ว่าตอนนี้ครับ เป็นผู้ตามอยู่ในอันดับที่3นะครับ ยิ่งมากรอบก็ยิ่งฉีกหนีออกมามากขึ้นนะครับสำหรับเรือเรือครับเหลืออีก3 รอบของการแข่งขันครับ งานนี้บอกได้คำเดียวว่าถ้าไม่สะดุดขาตัวเองล้มลงไปนี่ไม่น่าจะแพ้นะครับ โอ้โห นี่ครับ นำออกไปห่างหลายช่วงตัวเรือครับ นำออกไปเยอะนะครับ ตอนนี้คุณวรวิทย์ก็หาลายใหม่วิ่งเหมือนกันครับ พยายามจะปาดลายนอกออกมาเลยครับ ดูว่าจะมีผลหรือไม่ครับ โอ้โห ยิ่งนานเข้านะครับ อีกสองรอบการแข่งขัน ระยะทางระหว่างอันดับที่ 1 และ 2 ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นพี่น้องครับ นี่ครับ จังหวะเข้าโค้งไม่พลาดนะ โอ้โห สมกับที่เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับ ของการแข่งขันในรุ่นนี้ กำลังจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ นี่ฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ สำหรับเรือฤทธิเดช 1 นี่ครับ เครื่องยนต์ Man and Machine ครับ เมื่อ matching กันแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห สู้ไม่ไหวจริงๆ นะ นี่ครับ ดูจังหวะเข้าโค้งนะ ลายสวยมากครับ เอาละครับ กำลังจะผ่านเข้ารถโค้งตลอดครับ เป็นอันดับที่ 1 ครับ สำหรับทีมฤทธิเดชครับ อันดับที่ 2 ครับ ช่างวิทย์ตูน อันดับที่ 3 คุณวรวิทย์ โอ้โห นี่ครับ ชัดเจนครับ แต่ไม่ต้องหมุนเสา ไม่ต้องอาศัยกล้องจับเลยครับ เรียบร้อยครับ อันดับที่ 1 ครับ ผ่านเข้าสู่การมาเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ไอ้หนึ่งนาทีใจเป็นที่เลยจ้ะ อันดับที่ 2 เป็นเรือของช่างวิทย์ครับ เอาละครับ แล้วก็อันดับที่ 3 นะครับ เป็นเรือของคุณวรวิทย์ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกครั้งหนึ่งครับ